สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ภาพหายากลิซ่าเทียบชัดรูปเก่า แฟนๆแห่ขุดยันสวยไม่พึ่งหมอ เชื่อว่าคงไม่มีสาวกเคป๊อปคนไหนที่จะไม่รู้จักสาวๆ Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปสุดเท่จากเกาหลี ที่ตอนนี้ถือว่าเป็นไอดอลคนดังของเกาหลีเลยก็ว่าได้ ด้วยสไตล์ทั้งร้องเต้นและแฟชั่นที่ไม่เหมือนใคร ส่งให้ Blackpink เป็นที่นิยมมากจากแฟนคลับหลายประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นสาวไทยเพียงหนึ่งเดียว ที่ความสามารถด้านการเต้นและร้องล้นเหลือ เธอคือสาวน้อยลิซ่าหรือลลิตลลิสา ที่เข้าตาค่ายเพลงใหญ่ของเกาหลีอย่าง วาย จี Entertainment ด้วยความเก่งด้านการเต้นที่โดดเด่น ทำให้ทางค่ายดังตัดสินใจให้เธอร่วมเป็นหนึ่งในสมาชิก Blackpink ซึ่งหลังจากที่เดบิวต์ลิซ่าก็ถูกจับตามองมาโดยตลอด เพราะด้วยความน่ารักและสไตล์การเต้นที่ทุ่มสุดตัว ทำให้เห็นถึงความตั้งใจในการซ้อมที่มีมาตลอด เจ็ด ปีเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปดูพัฒนาการความสวยของสาวลิซ่าที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียว จนถึงวันนี้ยังครองแชมป์อันดับที่หนึ่งยอดคน follow ไอ จี สูงสุดของดาราไทยและนักร้องเกาหลีอยู่ ยังไม่มีใครสามารถโค่นลิซ่าลงได้ ลิซ่าขึ้นแท่นแรงกลายเป็นนักร้องระดับโลกไปเรียบร้อยนานแล้ว อีกหนึ่งดัชนีชี้วัดความฮอตฮิตของลิซ่าคือสาวๆต่างใฝ่ฝันอยากจะมีเบ้าหน้าเหมือนลิซ่าหลายคนที่ทำหน้ากล้าบอกเลยว่าอยากจะให้หมอทำหน้าใหม่ให้เหมือนลิซ่าไปเลย เพราะโครงหน้าของลิซ่าตาโตสวยจมูกโด่งเด่นดูลงตัวเป๊ะ เก๋ไก๋จริงอินเตอร์ชวนมองมีเสน่ห์ทะลักล้นได้ตลอด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazing ideas dot com
ขอบคุณครับ